สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Toy Stuff แล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยเรายืน
ใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกในการที่เรายืน เพราะว่าวันนี้เรามีของแบบไม่ใช่ว่าใหญ่ธรรมดานะใหญ่ใหญ่มากๆใหญ่มากๆ
ใหญ่มากค่ะ ใช่แล้ว
ต้องขอแรงไรเดอร์รับเชิญ2คนนะครับ ยกของ ช่วยกันขึ้นมาหน่อยปั๊บเดี๋ยว
โอ้
เยอะมากโห
นี่นะคะ
มา
อย่างที่บอกเลยว่ามันใหญ่มากจริงๆ
ทีมงาน จริงๆตรงนี้เป็นกรอบหุ้มมันเฉยๆแต่ว่าก็มีรอยเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ อลังการไหม
มากค่ะ
ตัวใหญ่กว่าน้องหมาที่บ้านอีกเยอะ ใหญ่มาก
ถ้าทางจะหนาด้วย
ใหญ่มากจริง นี่
ในที่สุดก็ได้เห็นกันเต็มๆแล้วนะคะ
ใหญ่ ใหญ่ถึงใจมากๆมา
ใช่
I've been sipping for a minute, but got Lucy on my mind, so I'm moving to.
ทีมงานเหนื่อยมากในการแกะนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานมากในการ set up นี้โหรวมชั่วโมงเลย ก่อนอื่นเรามาโชว์ไฟกันเลยก่อนดีกว่า
ค่ะ
เปิดตรงนี้ครับ
ว่า Batmobile นะคะคันนี้ 1989 ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผมถอด
สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ
ปั๊บ เปิดสวิตช์ ปั๊บนี่ครับ นี่โชว์ให้ดูมีฐานหมุนได้ด้วยนี่
โชว์นะคะ ค่อยๆหมุน
อลังการ
นะ
นี่
สามารถเปิดไฟตรงไหนได้บ้างคะพี่การ
มีไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้าครับ
ค่ะ
รถจริง นี่ครับ อลังการมาก แต่ว่าหลายคนถามว่าบังคับได้ไหม มีเสียงไหมอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่อยากรู้ค่ะ
<laughs> ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันเป็นของสะสมไม่ใช่ของเล่น
นะ
นี่โอเค
ค่ะ
เมื่อกี้มีฟังก์ชันหนึ่งที่เราดูแล้วพี่ชอบมากเมื่อกี้หยิบไฟฉายพี่หน่อย
ใช่ค่ะ โอเค อันนี้นะคะเป็นไฟฉายที่เขาฉายขึ้นไปไม่ใช่เหรอ
นี่ ไม่ใช่ไฟฉาย ไม่ใช่ไฟฉาย ถึงแม้มันจะมีสัญลักษณ์ Batman อยู่ก็ตามนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นกิมมิคของเขาในการ ปิดส่วนต่างๆของรถโดยการใช้แม่เหล็ก
ค่ะ ค่ะ
นะพอนี้ปิดแล้วแทนที่เราจะไปเอาเล็บงัดเอานู่นเอานี่งัดใช่ไหม
เผื่อบางคนไม่มีเล็บด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เราก็ใช้แม่เหล็ก ดูดขึ้นมาเลย ปึ๊บ นี่ นะครับเราก็สามารถดึงพวกนี้ออกมาได้โดยง่ายนะครับ
ดึงขึ้นมาเลยค่ะ
ตรงนี้ ปืนกลนี่ดึงออกมาเลย
สามารถที่จะ ปรับ
เจ๋งมากๆใช่ครับ
ได้ด้วยนะคะ
ยกขึ้นยกลงเนี่ยกระสุนก็มี
ซึ่งกระสุนตรงนี้เนี่ยเหมือนจริงมากเลยเรียกว่าเป็นเม็ดต่อเม็ดเลยใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ เรียกได้ทำมันไม่ต้องเม็ดเลยถูกต้อง อ่ะนี่เราก็เปิดเข้าไปก่อนปั๊บ ไหนมีส่วนไหนอีก
มีอีกใช่ไหมคะรู้สึกว่าเมื่อกี้จะเห็น
มีอีก กลไกมีซ่อนอยู่อีกอ่ะ
กลไกมีซ่อนอยู่นะคะ
โชว์เลย ตรงไหนบ้าง
จะมีตรงนี้ก็สามารถเปิดได้เช่นกัน
นี่เขาเรียก Bat Disc นี่เปิดออกมา
ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ
นี่ออกมานี่ครับ โอเคมีอะไรอีกมั่ง
แล้วก็มีตรงนี้อีกด้วยถามว่าตรงนี้ทำอะไรก็
ตรงนี้เอา
สามารถที่จะเอาปีกใส่ลงไปได้
ปีกใส่ใช่แล้วโอเค
ถือว่าเป็นกิมมิคที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ
ใช่ครับก็คือสมัยนั้นน่ะมันรถมันจะไม่ได้ไฮเทคอะไรขนาดนั้นมันก็จะมีกิมมิคเขาเรียกอะไรเป็นพวกอาวุธตลกๆอยู่อย่างเงี้ยเป็นจานดิสเป็นปีกเป็นอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อันนี้เรียกว่าเป็นการทำขึ้นมาใหม่เลยใช่ไหมคะ
อันนี้คือทำขึ้นมาใหม่จากหนังสมัยเก่า ดังนั้นเนี่ยพวก
ค่ะ
ไอเดียของคนแบบสมัยก่อนเนี่ยมันจะตลกตลกนิดนึงก็คือ เป็นสไตล์ Batman นั่นแหละครับ
ค่ะ
ทีนี้มีอีกอันหนึ่งคือนี่
นี่ตัวนี้นะคะ
โชว์เลย
ที่ให้ดู
เปิดตรงไหนจำได้ไหม
ตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะก็ใส่อาวุธลงไปได้
นี่ ใส่เข้าไปเลยแล้วตรงเนี้ยมันตัวเนี้ยมันขยับได้ด้วย
ตัวนี้นะคะสามารถที่จะเก็บเข้าไปได้แล้วก็เปิดขึ้นมาได้เช่นกันแบบนี้นะคะ
โอเค ทีนี้ ส่วนสำคัญเลยก็คือตัว
ค่ะ
cockpit นะครับ ก็คือตัว ที่ใส่เข้าไป
โอ้เปิดได้ด้วยนะคะ
ข้างในมีไฟอลังการ
จะบอกว่าข้างในเนี่ยทำออกมาได้สัดส่วนเหมือนจากยกจากในหนังออกมาเลย
ต้องแค่บอกว่าเหมือนไม่พอต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ
นะคะ ใช่ มีทั้งไฟลูกเล่นอะไรเนี้ยต้อง
เยอะมากๆต้องให้ทีมงานเนี่ยมาเก็บรายละเอียดให้ดูเลยนะเพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ ตัวนี้นี่สามารถเอา Batman ใส่ลงไปได้ไหมคะ
เอาแมนใส่ได้ครับ แต่ว่า อันนี้หลายคนสงสัยว่าจะยัดเข้าไปได้เลยหรือเปล่าไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ต้องถอดตัวนี้ออกมาก่อน
อ๋อต้องถอดออกมาก่อน
ถึงจะใช้ไม่งั้นเนี่ยจะเสียทั้งรถทั้งตัว
ค่ะ
Batman เองนะครับอ่ะอย่างนั้น
ค่ะ
โอ้โหต้องให้ทีมงานมาเก็บรายละเอียดให้ดูแล้วครับ ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆใน cockpit เนี่ยมันอลังการแค่ไหน
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็รีวิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Batmobile 1989 นะคะอยากจะถามพี่การว่าประทับใจอะไรมากที่สุดคะในรถคันนี้
คือต้องบอกว่า สมัยก่อนที่พี่เป็นเด็กเนี่ย
ค่ะ
สมัยพี่ทุกคนเนี่ยไม่ได้อยากได้เฟอร์รารี่ไม่ได้อยากได้ลัมโบกินี่อยากได้
ค่ะ
Batmobile คันนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะ
จริงๆโตขึ้นมากับคันนี้เลยถือว่าเป็นสุดยอดรถที่ทุกคนใฝ่ฝัน
ค่ะ จริงๆ
นะ
จริงๆแล้วหนูคิดว่าผู้หญิงก็ใฝ่ฝันด้วยนะไม่ใช่เฉพาะผู้ชายใช่ค่ะ
จริงเหรอสมัยนั้นโอ้โห ก็พอเราโตขึ้นมาเนี่ยของเล่นแต่ก่อนเราเล่นรถเล็กๆเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถเวอร์ชั่นที่เขาเป็นของสะสมที่เวอร์ชั่นสมบูรณ์ที่สุดละ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับตั้งแต่เคยเห็นมาดังนั้นโอ้โห จริงๆตัวของมันเองเนี่ยมันจะมี ข้อติเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเป็นรอยง่ายมีรอยนิ้วมือเป็นรอยข่วนได้ง่ายหรือว่าพลาสติกอาจจะดูแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับราคาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ด้วยเขาเรียกคุณค่าทางจิตใจของนักสะสม
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับคนที่โตขึ้นมาในยุคนั้นเนี่ยตัวรถคันนี้เนี่ยเติมเต็มได้เต็มที่จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะก็อย่างที่มิกิดูนะคะก็จะเห็นรายละเอียดแบบยิบย่อยแบบเยอะมากจริงๆ
ใช่
เรียกว่าเก็บรายละเอียดกันแบบสุดๆไม่เว้นแม้แต่ใต้ท้องรถเลยนะคะจากที่เมื่อกี้เราดูกันเนาะ
ใช่ จัดเต็มจริง
ใช่ค่ะก็เป็นเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะก็รีวิว Batmobile 1989 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเทปหน้าค่ะเราจะมาเปิดกล่องนะคะเราจะมาแกะแงะอะไรกันก็อย่าลืมนะคะมาเจอกันได้ที่ Toy Stuff ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย